โอ้วันนี้ผมมี intro ใหม่แล้ว ซึ่งทุกคนก็จะเห็นแล้วแหละ intro ตอนท้ายก็มีนะเฟยผมจะบอกว่าแอปไหนคือแอปที่ผมใช้ ไอหุ่นยนต์ที่ผมสร้างขึ้น แอปนี้เลย ผมจะพูดว่า เอ้า รีบๆหน่อย เอ้า ไม่ไม่ไม่โอเค
ไงสวัสดี
ดี
ไงสวัสดี
ไงสวัสดี
ไงสวัสดี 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 ดูเสียง
ฮะอะเดะเดะเดะ
ดูเสียง
อีเดี๋ยวเชียงโอ้
ไงสวัสดี
ไงสวัสดี
มินเนี่ยนนะ
ไงสวัสดี
ไงสวัสดี
โอ้โห
ไงสวัสดี
ฮะฟ้าฟ้าหา
ไงสวัสดี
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 หืม
ไงสวัสดี
ผีหลอน
ไงสวัสดี
หืมหลายคนเยอะนะ
ไงสวัสดี
เอ้ยเมาเหรอ
ไงสวัสดี
อื้อหือ
ไงสวัสดี
อยากคืออะไรวะ
ไงสวัสดี
ไงสวัสดี
ไงสวัสดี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 
ว้าวเจ้า
ไงสวัสดี
เฮ้ยไว้พากย์เสียงอลาสเตอร์ได้เลยนะวิทยุเก่า
ไงสวัสดี ไงสวัสดี
เออ
ไงสวัสดี
อืม
ไงสวัสดี ไงสวัสดี
โมยพูดเลย
ไงสวัสดี
ว้าว
ไงสวัส
อ้าวแบตหมด
ไงสวัสดี
ไงสวัสดี
โอ้โห
ไงสวัสดี
อืม
ไงสวัสดี ไงสวัสดี
โอ้โห ฟังไหม
ไงสวัสดี ไงสวัสดี
ไงสวัสดี ไงสวัสดี
มนุษย์ต่างดาวตัวเล็กเหรอ
ไงสวัสดี
ผู้ร้าย
ไงสวัสดี
มาเสียงผู้ชายอย่างผม เดี๋ยวฟังใหม่
ไงสวัสดี
ไงสวัสดี
ใช้ได้
ไงสวัสดี
ไงสวัสดี
เยี่ยม
ไงสวัสดี
ไงสวัสดี
ร่างนี้หมดผมเคยใช้หมดแล้วนะ มา ลองดู
ไงสวัสดี
เฮ้ย ไงสวัสดี
ไงสวัสดี ไงสวัสดี ไงสวัสดี ไงสวัสดี
โอ้โห
ไงสวัสดี
นี่อันที่ผมใช้กับไอ้โรบอท
ไงสวัสดี
มา ให้จับซื้อไว้ด้วยล่ะ แอป หายอ่ะ ตัวเปลี่ยนเสียง ตัวเปลี่ยนเสียงแล้วก็จุดๆๆอะไรนี่แหละ โอ้ นี่ไง ตัวเปลี่ยนเสียง พร้อมแอป โอ้ย ถ้ามันเลย คุณแค่พูดว่าแอปเปลี่ยนเสียงแค่นั้นก็จบแล้ว บาย